ครับสวัสดีครับ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านในอำเภอหลายหลาย
เออ
อำเภอท่านผู้นำท้องถิ่นของ จังหวัดศรีสะเกษ
เนี่ย
ได้มาที่อำเภอน้ำยืนแล้วสุดท้าย มาดูที่
ครับ
บ้านไร้คลองแล้วก็ บ้านหลังนี้ The Mountain View
ครับ
แล้วท่านคิดว่าจะนำสิ่งเหล่านี้ไปทำที่จังหวัดศรีสะเกษอย่างไรเชิญครับท่านครับเป็นท่านผู้ว่าครับ
ครับ ก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์โกวิทนะฮะแล้วก็ทีมงาน ที่ได้กรุณาให้ความรู้กับพวกเรานะฮะความจริง ในเรื่องของระบบธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยก็เป็นนโยบาย ของหน่วยเหนืออยู่นะฮะในการที่ เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะดูแลในเรื่องของน้ำแล้งน้ำท่วมอะไรต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะการที่ เรารู้อะไรสักเรื่องเนี่ยแต่ว่ายังไม่ทราบแนวทางที่ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะ ไปอธิบายหรือการที่จะไปผลักดันในการดำเนินการเนี่ย ก็อาจจะไม่ทำให้พบประสิทธิภาพประสิทธิผลได้อย่างตามที่เราตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ ได้มี <coughs> โอกาสได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ จากพื้นที่จริงเนี่ยโดย ท่านอาจารย์โกวิทเองแล้วก็ทีมงานรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ ได้ มีประสบการณ์กับเรื่องเหล่านี้เนี่ยแล้วก็เห็นปัญหาแล้วก็นำเรื่องนี้เข้ามาแก้ไขปัญหาเนี่ยทำให้ เกิดความอุดมสมบูรณ์จากพื้นที่ที่ที่ไม่มีน้ำในอดีตแล้วก็กลับกลายมีน้ำขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าที่จะเรียนรู้แล้วก็นำไปเป็นตัวอย่างในการที่จะไป ดำเนินการหรือปรับเพื่อให้สอดคล้องกับพื้นที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งจังหวัด ศรีสะเกษของของพวกเราเองนะครับซึ่ง โดยภาพรวมเนี่ยผมก็คิดว่า มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องของน้ำ น้ำแล้งนะครับก็คือการที่จะให้มี แหล่งน้ำต่างๆเกิดขึ้นนะครับอันที่สองก็คือ เรื่องของน้ำท่วมนะฮะเรื่องของการฝากน้ำอะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องของ เรื่องของสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศนะฮะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการ บริหารจัดการ ทั้งในระดับครัวเรือนเหมือนท่านอาจารย์ที่มีการบริหารจัดการน้ำจาก บนฟ้าแล้วก็ตกลงมาเนี่ยแทนที่จะไป ท่วมหรือไปอะไรที่อื่นก็สามารถที่จะ บริหารจัดการภายในครัวเรือนแล้วก็สร้างความชุ่มชื้นแล้วก็อานิสงส์จากแต่ละครัวเรือนเนี่ยก็ส่งผลให้กับพื้นที่ทั่วไปได้ได้มีน้ำไปฝากไว้ด้วย ส่วนที่สองก็คือในระดับของ ระดับของชุมชนหมู่บ้าน นะครับที่มีการจัดทำในระบบของ รางน้ำต่างๆนะครับในลักษณะของธนาคารน้ำเนี่ยตรงนี้ก็ผมคิดว่ามันก็จะเป็นทั้งการประหยัดในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณครับแล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือลดการสูญเสียของน้ำที่หล่นลงมาจากฟ้า ในการที่จะมีฝากไว้ใต้ดินแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ ประโยชน์ได้นะครับนั่นก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมพูดก็เป็นคงเป็นเพียงส่วนหนึ่งในเรื่องของคุณประโยชน์นะครับแต่ว่า ประโยชน์น่าจะมากกว่านี้ซึ่งก็คงจะต้องมีการเรียนรู้ต่อไปนะครับแล้วก็ สิ่งที่พวกเราพากันมาเนี่ยก็ก็จะนำไป ไปปรับใช้นะครับแล้วก็คงจะต้องแลกเปลี่ยนความรู้ กับทีมงานของทางทีมน้ำยืนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทีมพวกเราครับขอขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมบอกว่าท่านไปเข้าไปในพื้นที่ท่านมีปัญหาแน่นอน
ครับ
เดินไม่ได้ ถ้าท่านเดินไม่ได้ในพื้นที่ใดในตำบลใด ผมขออาสานะครับท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าทุกท่าน
โอ้ขอบคุณ
ผมจะไปวางระบบให้ เจ็ดปีที่ผ่านมาที่ผมไปที่ไหนผมไม่เคยทำผิดพลาดเลยเพราะผมมีครูบาอาจารย์คือองค์หลวงพ่อเจ้าคุณสถานสิริปัญโย
ครับ ครับ
นะครับท่านสามารถ ติดตามผลงานผมได้ใน Facebook โกวิทดอกไม้นะครับการบริหารจัดการน้ำโดยอาจารย์โกวิทดอกไม้ในเพจนะครับ ติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก